สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย แรงสุดๆ ท่องก่อนออกจากบ้าน สุดเสน่ห์เมตตามหานิยม ท่านผู้ฟังครับ อีกหนึ่งคาถาพุทธคุณ ด้านเมตตามหานิยม จากคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย ที่เชื่อกันว่าได้ผลจริงๆ จากเกจิชื่อดังจากจังหวัดชัยนาท ท่องไว้ไม่เสียหลาย เสริมพุทธคุณให้กับตัวเอง สุดยอดคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท สุดเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ แรงสุดๆ ไม่ว่าจะเสกแป้ง น้ำหอม เวลาแต่งตัว หรือจะเสกใส่ของกิน ของฝาก ให้รักให้หลง แม้แต่คนที่โกรธเกลียดกัน เห็นหน้ากันยังหายโกรธ ติดต่อเจรจาค้าขาย ขอความช่วยเหลือ ให้ท่องคาถาก่อนออกจากบ้าน ก่อนที่จะท่องคาถาขุนแผน ให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ขอบารมีหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม กำหนดจิตให้เห็นว่าท่านมาอยู่กับเรา แล้วตั้งนะโมสามจบ ว่าดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าคาถาขุนแผนดังต่อไปนี้ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุนามพทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นามพทะ ชายกูงามคือพระอาทิตย์นามพทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์นามพทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นามพทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ ฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นามพทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นามพทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมานำมาปะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นำมาปะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนำมาปะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์นำมาปะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านำมาปะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินนำมาปะทะ เหมือนช้างรักงา ป่ารักน้ำเข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิการณิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยม พระคาถาทุกตัวนี้นะครับได้คัดลอกมาจากตำราแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อกวย ซึ่งตำรานี้ได้รับมาจากอาจารย์เท่าสุพรรณท่านผู้ฟังครับ คาถาหลวงพ่อกวยนะครับเป็นคาถาที่กำลังติดชาร์ตอยู่ในทุกวันนี้ เป็นคาถาที่หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับวัดโคสิตาราม เกจิอาจารย์ดังแห่งจังหวัดชัยนาทผู้ที่ได้ประพันธ์และรจนาขึ้น เรามาฟังในเรื่องของประวัติของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งของจังหวัดชัยนาทและก็เป็นพระเกจิอาจารย์เรืองวิทยาคมรุ่นเก่าอีกรูปหนึ่งของจังหวัดชัยนาทนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลางหลวงพ่อกวยนะครับเดิมชื่อกวยปั้นสน เกิดเมื่อวันที่2พฤศจิกายน พุทธศักราช 2448 ที่หมู่บ้านบ้านแค หมู่ที่ 9 ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรคนสุดท้องของนายตุ้ยนางตวนเดชมา หลวงพ่อกวยชุตินทโร เข้าพิธีอุปสมบทนะครับเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2467 ที่วัดโบสถ์ ตำบลโพงาม อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท โดยมีพระชัยนาถมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปาวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ลิงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุตินทโร แปลว่าผู้ตัดกิเลส หลวงพ่อกวยจำพรรษาที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อกวยหัดเทศเวสสันดรชาดก หลังจากนั้นได้ไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาด หรือโรคหาและโรคไข้ทรพิษ ศึกษาสรรพวิทยาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป ครั้งหนึ่งไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เรียนวิชาทำแหวน ตะกรุด มีดหมอ ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อที่เป็นรู้จักกันก็คือ หลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย ต่อมาเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ จึงกลับมาอยู่วัดบ้านแค สักยันต์ให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันและกลางคืน หลวงพ่อกวยนะครับไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบความเป็นอยู่สมถะ แม้แต่กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แต่การก่อสร้างนั้นนะครับหลวงพ่อยกหน้าที่ให้กรรมการวัด แม้แต่การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัดและก็ชาวบ้านทำดังนั้นวัดบ้านแคจึงมีแต่กุฏิหลังเก่าๆ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2522 สิริอายุ 74 ปี พรรษาที่ 54 วัตถุมงคลนะครับที่หลวงพ่อกวยได้สร้างปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่าเป็นของดีมีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์ที่เป็นข่าวเล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ และก็มีราคาค่านิยมในวงการพระเครื่อง วัตถุมงคลของท่านนะครับเป็นที่เคารพเลื่อมใส และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางอาทิ พระสมเด็จปกโพเก้าใบ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนพระแหวกม่าน พระรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก และก็เหรียญรุ่นแรก หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้า จึงล้วนเป็นที่นิยมนะครับ และก็แสวงหาอย่างสูง เพื่อนำมากราบไหว้ขอพร ให้เกิดความสิริมงคลแก่ชีวิต สำหรับคาถาบูชาหลวงพ่อกวย คาถาขอโชคขอลาภเรียกทรัพย์ คาถาบูชาหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หรือคาถาบูชาหลวงพ่อกวย สุปฏิปันโนพระเกจิดัง จังหวัดชัยนาท เป็นคาถาเอาไว้สวดขอพร ขอโชคลาภจากหลวงพ่อกวย คาถาบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ ก่อนเดินต้องทำความรู้จักกับหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยนั้นนะครับเป็นพระเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทที่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ จนจวบทุกวันนี้ ประชาชนก็ยังคงศรัทธาและไปกราบไหว้หลวงพ่อกวยชัยนาทไม่ขาดสาย วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังนะครับล้วนเป็นที่นิยม และเสาะแสวงหาอย่างมาก เพื่อนำมากราบไหว้ขอพร ให้เกิดความเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตตนเองและก็ครอบครัว สำหรับคาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับว่าดังต่อไปนี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวัง พมมามะอะอุ อย่าจน อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร คาถาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับว่าดังต่อไปนี้ โสทโยนะโมนะมัสการโรโยทายะ อิมังคาถา พุทธมะเรโส ธัมมะมะเรโส สังฆมะเรโส ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคาถาหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วสิ่งที่เราปรารถนาเราจะได้ดังสมความปรารถนา สำหรับข้อห้ามนะครับสำหรับการบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ มีใครรู้บ้างว่านะครับเมื่อบูชาหลวงพ่อกวย แล้วก็มีข้อห้ามอะไรบ้าง แต่โดยส่วนมากครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวย มีข้อห้ามที่ตกลงกันก็คือ ห้ามด่าพ่อด่าแม่ และหลวงพ่อก็สอนว่าอย่าโวยวายขาดสติ ของไหว้หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท สิ่งของที่ผู้คนนำมาถวายหลวงพ่อกวย คืออาหารโปรดสมัยท่านมีชีวิตอยู่ก็คือ 1ครับขนมจีนน้ำยา 2 เครื่องดื่มชูกำลัง การไหว้หลวงพ่อกวยนะครับใช้อะไรบ้าง ให้จุดธูป9ดอก ดอกบัว1กำ สำหรับใครที่จะไปสักการะบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ วัดหลวงพ่อกวยก็คือ วัด โคสิตารามชัยนาทนะครับ คนเก่าคนแก่เรียกวัดบ้านแค ตามชื่อของหมู่บ้าน ต่อมาสมัยที่หลวงพ่อกวยเป็นเจ้าอาวาสท่านจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดโคสิตารามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณ และสวัสดีครับ